สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ด
นะครับ ตอนนี้เราได้ข้ามเวลามาแล้วนะครับ
สู่วันที่เรารอคอยอีกวันหนึ่งนะฮะเจ้าแห่งกาลเวลานะครับวันนี้
ครับ
Unbox Battle นะเอาล่ะวันนี้เราให้คะแนนเหมือนกับคราวที่แล้วเป๊ะเลยนะครับ Double R 2 คะแนน
ได้ครับ
Triple R 3 คะแนน SR 4 คะแนน HR 4 ลุงนะครับ
อืม
5 คะแนนสีทอง
ครับ
6 คะแนน Alternate Art 10 คะแนน เอฟเฟกต์พิเศษนะครับ ถ้าหากว่าเปิดได้ ดีอันก้าดั้งเดิม V Star นะครับเจ้าแห่งเวลาครับ
อืม
ถ้าหากว่าเปิดได้ปุ๊บนะครับ ได้เปิดต่อ 5 ซองทันทีครับ
เดี๋ยวนะ ไอ้อันนี้คือสลับกัน คือชิงเปิดก่อน
ใช่ เอาซองของตัวเองมาเปิดเพิ่มอีก
โอ้โฮ
5 ซองข้ามเวลาไง
อ๋อ โอเค ๆ
นะครับ Unbox Battle ครับ เริ่มกันเลยดีกว่า
ทราบไหมครับว่าอะไรเด็ด ๆ นอกจาก Dialga ครับ
เด็ดหรือเปล่าไม่รู้แต่เป็นตัวโปรดผมไคริกี้
อะไรครับ Kairiki เหรอครับ <chuckles>
ถูกต้องครับ มีไคริกี้ด้วยเอาแล้วบูธเริ่มก่อนใช่ไหมคราวนี้ผมเริ่มก่อนบ้าง
ครับ เชิญครับ
เจ้าแห่งกาลเวลานะครับ เปิดมาซองแรก ถ้าเป็นเดียนก้าวีสตาร์เลยล่ะ
ก็เกินไป ครับ ก็เกินไป <chuckles>
ซองแรกมาเลยอะไรแบบนี้โอเค เปิดมาฮะ อีวุยอ่ะมีเหมือนกันเหรอสองกล่องตัวเดียวกันเลยฮะวิวัฒนาการสั่นพ้อง
ครับ อื ม
อุซุกี้ครับ หนีฉับไว ถ้าโปเกมอนนี้มีตัวนับ damage วางอยู่นะครับ พลังงานสำหรับหนีของโปเกมอนนี้ทั้งหมดจะหายไป ถ้าเจ็บหนีฟรี
โอเค ๆ เจ็บหนีฟรี
โคอารุฮิ น้องเป็ดนะครับฮิซุยวอลเกิลครับ ท่าแรกไม่ต้องติดพลังงานครับ ตี 30 คูณกับพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้าม ความสดใสของนาธาเนะครับ จั่วการ์ด2ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเรา หลังจากนั้นเลือกการ์ดพลังงานหญ้าได้สูงสุด
ครับ
2 ใบจากบนมือ ติดที่โปเกมอนบน bench 1ตัว
โอ๊ย เอ๊ย ๆ ผมว่าดีนะ อันนี้ดีมาก
โอ้โห
ๆ เลยนะ
ดีมากอะถ้าจั่วมาเราไม่เจอพลังงานหญ้าก็ไม่เป็นไร คือได้จั่วแน่ๆแล้วถ้าจั่วเจอได้ติดด้วย
<chuckles>
โอ้ my god
โอ้โฮ
ผมว่านี่จะเป็นการกลับมาของเด็กหญ้าหรือเปล่า
อะมาครับ
อะไรครับ
ปึ๊บ <laughs> ความสดใสของ
มีเหมือนกัน
Matane นะครับ ที่พูดไปตะกี้ครับ Kutsune นะครับ Fuvante ครับ Hisui Gadi อืม
อ๋อ
โว้ แต่ว่าเป็น V ครับ <chuckles>
โอ้โหตกใจ
ถ้าเป็นสีทองอีกทีจะเจ๋งมากครับ
จะเอาสองทองสองตัวเลยเหรอแหมสุดยอด
อืม <chuckles> โอ้โฮ ท่าแรกดีครับ เป็นติด 1 ลูกไร้สีครับ เลือกการ์ดพลังงานเหล็กนะครับ ได้สูงสุด 2 ใบครับ ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราครับ แล้วก็ติดที่โปเกมอนตัวนี้ครับอืม
อ๋อติดให้ตัวเองเลยครับอ่ะ
ครับ
ทำ damage ไปก่อนนะครับ
ครับ
2 damage มาเพราฟนะครับ
ครับ
โอ้ฮิซุยเดเดรียวีสตาร์
เฮ้ย
อ๋อโอ้ยสวยมากเลยอ่ะคาเมลสปินครับพลัง โจมตี
Camel Speed
130 นะครับหากต้องการนะฮะเลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้
ครับ
1 ลูกนำกลับขึ้นมือเมื่อทำเช่นนั้นแล้วการโจมตีนี้จะเพิ่ม
อืม
damage อีก100อ้าวโอ้โหตี230โอ้สุดยอดแล้วก็พลังวีสตาร์ครับใช้ได้ใน turn ฝ่ายเราเลือกการ์ดโปเกมอนหญ้าและการ์ดพลังงานหญ้ารวมกันได้สูงสุด5ใบ
ทั้งโปเกมอน แล้วก็พลังงานหญ้า
ใช่ครับรวมกันได้สูงสุด 5ใบนะครับจากสำรับการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูและนำขึ้นมือแล้วก็สับสำรับการ์ด
โอ้โฮ อา โอเค ดีครับ ดี ๆ ๆ อือ
ดีอยู่ครับเดเดียวีสตาร์นะครับ
เปิดมาเป็น Nerotono นะครับ โอ้โฮ ท่าแรกครับ เขียนยาวมากครับ 3 บรรทัดเลยครับ นายท่านกล่าวนำ นายท่านคนไหนครับ
ในท่านเก่านำโอ้ชอบว่ะ
บน bench นะครับ ฝ่ายเราครับ ถ้าเกิดเรามี Neromo อยู่นะครับ การโจมตีนี้จะเพิ่ม Damage ครับอีก 60 ครับ เดิมมัน 10 บวกนะครับ เพิ่มอีก 60 และถ้ามี Neroso อยู่อีกครับ การโจมตีนี้จะเพิ่มอีก 90 ครับ และถ้ามี Neuroball ครับ การโจมตีนี้จะเพิ่มอีก 120 ครับ
เฮ้ยผมนับแล้ว270นะเนี่ยรวมๆมาเนี่ยใช่อย่างนี้ก็เป็นเด็กของมันอ่ะมันตีแรงขนาดเนี้ยใช่ป่ะ
อืม ไปกันต่อครับ Hisui Gadi ครับ นี่ครับ มาแล้ว Neroso ครับ มาครับ โอ้ ธรรมดาครับ Raibolt ครับ
เพรีราครับผมจั่วการ์ดจากสำรับการ์ดจนการ์ดบนมือฝ่ายเราเป็นจำนวนมากกว่าการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้าม1ใบจั่วไปเรื่อยๆจนกว่าจะมากกว่าเขาเนาะ
ครับ
ไรโวนะครับ
Rampage ครับ มันแรง 240 เลยครับ Jurassic Hammer ครับ ถ้าการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ครับ ถ้าต่อสู้นี้จะล้มเหลวครับแต่ว่ามันติดพลังงานต่อสู้
อ๋อ
2 ลูกนะครับ
แรงมากนะ240นะเนี่ย
อือฮึ
โฮชิกะริสึครับผมยันมาก
ครับ ครับ
นะฮะเนโรโซครับผม อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
ไคริกี้
โอ้
VMAX
โฮ
ไคริกี้ VMAX ครับมี Revenge Buster ครับท่าแรก2พลังงานนะครับตี80ถ้าหากว่าโปเกมอนบน
ครับ
bench ฝ่ายเรามีตัวรับ damage วางอยู่การโจมตีนี้จะเพิ่มอีก140 ตี 220อ่ะแต่บน
โอ้หนัก
bench จะต้องเจ็บอยู่นะ
ๆ อา
ผมรู้อะไรเล่นกับลูคาริโอ
อา
มันจะเจ็บ20ใช่ไหมไคริกี้
อืม
VMAX ครับ แล้วก็เนโรบอนนั่นเองนะครับ
ไอ้
เนโรโมะครับฮิซุยไดเกงคิครับผมมีความสามารถครับการเตรียมพร้อมของผู้มีชั้นเชิงชอบชื่อความสามารถมากใน turn ฝ่ายเราถ้าทิ้งการ์ดบนมือฝ่ายเรา1ใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดจะสามารถใช้ได้1ครั้งนะครับจั่วการ์ด3 ใบ
ครับโอ้โฮ รถเข็นสับเปลี่ยน สลับโปเกมอนพื้นฐานบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายเราครับ กับโปเกมอนบน bench หลังจากนั้นครับ ฟื้นฟู HP ของโปเกมอนที่สลับมาอยู่บน bench เนี่ย 30 ครับ โอเคครับ คอยครับ Bushit นะครับ ฮิโนฮาราชิ โอ้ ฮิโนฮาราชิ ไลโพครับ
ผมนึกว่ามี
โฮจันโดะครับ แล้ว เอ๊ย วีครับปั๊บ
อ้าวมา
เรนโทราวีครับ
โอ้มีเลโทล่าเหรออือฮะ
ท่าที่ 2 นะครับ ทิ้งพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้ครับ 2 ลูกครับ ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ แล้วทำให้โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามครับ เป็นสภาวะชาครับ โอ
โอ้ติด้ชาแล้ว damage เท่าไหร่ฮะ
120 ครับ
โอ
ติดพลังงาน 3 ลูกไฟฟ้า
้
2 ไร้สี 1 นะครับ
ชานี่ดีนะครับหนีไม่ได้ตีไม่ได้
โอ้ดีครับดีมาก ๆ อันนี้
มิจูมารุครับผม
ครับ
อาริอาโดส
อา
รองเท้าเดินป่าดูการ์ด1ใบจากด้านบนของสำหรับการ์ดฝ่ายเรานำการ์ดนั้นขึ้นมือหรือทิ้งการ์ดนั้นที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดและจั่วการ์ด1ใบจากสำรับการ์ดโอ้ผมรู้สึกดีจังเลยอ่ะคือได้จั่วด้วยอีกหนึ่งแต่ไม่มี damage
<chuckles> มา โอ้ ฮิซุยวอลเกิลครับ โอเค นิโรโซครับ วาชิบอน จูริเน่ครับ แล้วก็ฟอยครับ เป็นฮิซุยเดรเดียครับ พายุหมุนจัมป์ โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามทุกตัวครับ ได้ damage 20 ครับ สลับโปเกมอนนี้กับโปเกมอนบน bench ด้วย
อ๋อทำ damage ทุกตัวเลยนะเนี่ย
ท่าแรก ใช่ครับ
โอ้นี่ไงเลจิกิกัสชาวปัญญาโบราณ
เฮ้ย
ถ้าบนกระดานฝ่ายเรามีเลจิล็อกเลจิไอเลจิสตีลเลจิเอเลคีเลจิดาโกกี่ตัวเนี่ย5ตัว ใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเรา เลือกการ์ดพลังงานสูงสุดได้3ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราติดที่โปเกมอนฝ่ายเรา1ตัว โอ้ ขุดพลังงานมาติดได้3ใบเลยนะ
โอ้โฮ
แต่ <laughs> bench เราต้องเต็มเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าไม่ตายครับกิกันเบรกครับ
โอ้โฮ ครับ
150 ถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็น VMAX เพิ่มอีก150 ตี300
300 <chuckles>
ตี VMAX 300นะ
อ้าว Registeel ครับ <laughs> Savanna ครับ
มี
Hisui Gadi นะครับ Kuchi ครับ ไม่มีครับ เมกะยามะครับ
ตี ราคูไลอุซุกี้ครับผม
ครับ
ฮิซุยเดเดรียวี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะครับนักเตะนักเตะนักเตะและนักเต้นนะครับ
อืม
ไร่ลำครับไม่ต้องใช้พลังงานนะครับจั่วการ์ดจากสำรับการ์ดจนได้การ์ดบนมือฝ่ายเราเป็น6ใบเฮ้ยเอาจริงไม่ต้องติดพลังงานด้วยนะ
ครับ
จั่วจนมือ6ใบเลยฮะ
โอ้โฮ
ลีฟสเต็ปครับ130นะฮะเฮ้ยฟีเทอร์บอล เลือกโปเกมอนที่ไม่มีพลังงานสำหรับหนี1ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือแล้วสับสำหรับการ์ดไว้หาโปเกมอนที่ไม่มีค่าหนีใช่เล่นกับ
ไม่มีค่าหนีเหรอ?
deck มิวได้นะมิวไม่มีค่าหนี
นี่ครับ ตัวสุดท้ายที่ทุกคนน่าจะตามหาครับ เมื่อกี้พูดกัน Regieleki อยู่นี่ครับ
ครับ
อา Mantine Hinoharashi ครับ Hojofu แล้วก็หนองน้ำปากกว้างครับ
สเตเดียม
ทุกครั้งที่ผู้เล่นทั้ง 2 ฝ่ายครับ แต่ละคนเนี่ยนำโปเกมอนพื้นฐานจากบนมือครับวางตรง bench ปุ๊บ ให้วาง <chuckles> ตัวรับ damage 2 ตัวบนโปเกมอนตัวนั้นครับ 2 ตัวคือโดนไป 20 แน่
อ๋อพื้นฐาน
ๆ ครับ ทั้ง 2 ฝ่ายด้วยนะ
ฟูวันเต้ครับผมสวอนน่าโฮชิกะริสึนะฮะฮิซุยวินดี้ครับแล้วก็เชมิน
ครับ แล้วก็ Hisui Blackfruit ครับ
โอ้
ลูกแก้วภูตนะครับ ใน turn ฝ่ายเราครับ ถ้าทิ้งการ์ดพลังงานพลังจิต 1 ใบครับ จากบนมือนะครับฝ่ายเราที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด จะสามารถใช้ได้ 1 ครั้งครับ ทำให้โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามครับ เป็นสภาวะไหม้และสับสน
ติด2อย่างเลย
ติด 2 อย่างนะครับได้ออกแค่
อิโตมารุครับผม
Oh my god
โอ้ โอ้โห
โอ้โฮ
ดีอันกาดั้งเดิมวีสตาร์สีรุ้งโอ้โห
วางเลยครับ ผมวางเลยครับ
5ซองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อน Metal Blast Damage จะเพิ่มตามจำนวนพลังงานเหล็กที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้คูณ
อะ เชิญครับ
40 พลัง V Star เป็นท่าไม้ตาย Star Chronos นะครับ ติดพลังงาน
ครับ
5 ลูกนะ เหล็ก 4 ตี 220 ครับ
โอ้
เมื่อจบ turn นี้เริ่มเดินฝ่ายเราได้อีกครั้งหนึ่งเอาง่ายๆเลยครับ
โจมตีเสร็จปุ๊บจั่วเลย
ตีเสร็จเข้า turn ใช่ จั่วเลยเล่นต่อเลย
ครับ
โอเค
ขอให้เฮงๆนะครับ
พลังข้ามเวลาสตาร์โคนอส ครับจีบาคอยกิกะแมกเนตครับใช้ได้1ครั้งใน turn เราดูการ์ด6ใบจากด้านบนของสำรับการ์ดฝ่ายเรานะครับเลือกการ์ดพลังงานเหล็กตามจำนวนที่ชอบเลยครับติดกับโปเกมอนฝ่ายเรานะการ์ดที่เหลือนำกลับเข้ากองแล้วสับนะครับ
ครับ อือฮึ
โคอารุฮินะครับโคมาทนะวาชิบอนเอ้ย2 damage จิราชิวีความสามารถสะพานเชื่อมแห่งความหวังครับทุกครั้งที่โปเกมอน V ที่เป็นโปเกมอนพื้นฐานฝ่ายเราได้รับ damage จากท่าต่อสู้และหมดสภาพนะครับใช้ได้1ครั้งเลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานที่ติดอยู่กับโปเกมอนที่หมดสภาพ1ใบย้ายไปติดกับโปเกมอนตัวอื่น
อา อื
ของฝ่ายเราตามชอบ
ม
โอเค ป้ายครับ
อา
เลจิเอเลคิถ้าท้ายที่สุดผมแพ้เนี่ยผมอับอายขายขี้หน้ามากนะตอนนี้
<laughs> ให้ผมได้ใช้
อะไร
Star Chronos บ้างนะครับ <chuckles>
เข้า turn boost ครับผม
โอเคครับมาครับ My turn ครับ Neuroball ครับ Neuromo ครับมาครับเหล่าลูกอ๊อดทั้งหลายครับ Usoki ครับ Yokubaritsu ครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับดำครับโถ่เอ๊ย
เฮ้ย
Kairiki V ครับโอ้การ์ดสวยมากเลยอะ
ไคลิกี้วี 2คะแนนครับไคลิกี้ตัวนี้นะครับก็
ครับ
สายทำ damage แหละนะอย่างที่เห็นเลยนะฮะ
ครับ
โอเคเข้า turn ผมครับผมต้องรีบปิดเกมเขาเริ่มสวนคืนแล้ว ฟอสซิลลึกลับครับคูชีตครับฟ็อกสไลด์นะครับ
ครับ จังหวะทองมาแล้วครับ Leafia ครับ Kuzune ครับ Jurine ครับ Futachimaru ออกดำครับ
โอ้ยออกอ่ะสีดำ
V แน่นอน ฮิซุย Bernardia V ครับ2 ครับ
ใช่ ไม่เป็นไรผมทำคะแนนตุนไว้แล้ว
นี่ผมพูดจริงๆนะครับผมได้ V มา4ใบแล้วครับเนี่ย <chuckles>
นั่นเด็ก ทำไมมันไม่ออกเลยวะเนี่ย ฟอสซิลลึกลับครับผมรองเท้าเดินป่าสกายโดสแต่ผมก็ไม่มีอะไรตอนนี้ วาชิบอนอุซุกิแลคอยไอ้ไคลิกี้เหมือนกัน
เฮ้ยครบแล้วนี่นา
สวยจริงสวยจริง
อืม
บูทเลือดแดงแล้วเหลือ3แล้ว
ฮิโตมารุครับเอารุรุ2ตัวครับแมกมาราชิแล้วปิดท้ายด้วยการ์ดเทรนเนอร์ซัพพอร์ตเซกิครับ
เซกินะฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เซกิเซกิการ์ดนี้ครับถ้าไม่ทิ้งการ์ดพลังงานเหล็ก2ใบจากมือฝ่ายเราที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดครับจะใช้ไม่ได้ครับต้องทิ้งครับ อ่ะเลือกการ์ดที่ชอบได้สูงสุด2ใบครับจากสำหรับการ์ดฝ่ายเราและนำขึ้นมือแล้วสับสำหรับการ์ดครับอ๋อ
โอ้โห แลคอย
อา
โอ้เลนโดล่าได้เหมือนกันครับผม2 damage เขาติดโฟกัสแซดอะ
ทิ้งห่างออกไปครับ
boost เหลือ1แล้วเนี่ย
อดทนไว้ลูกอดทนไว้
ปิดเกมไม่ได้ที
เอาละครับอาริโดสครับโฮจอนโดะครับ แรคอยฮิโตมารุ
เฮ้ยเฮ้ยวางเลยอย่างนี้ผมวางเลย
วีสตาร์ครับปั๊บ ย่า เดียก้าดั้งเดิมวีสตาร์ครับมาครับสตาร์โครนผมมาแล้ว <chuckles> ไปครับไปครับ
ผมโดนก่อน 3ผมโดนก่อน3 damage อ่ะ5-2ฮะ
ยังไม่ทองครับก็ใส่ไว้ก่อนครับ ไอ้5ซองนี่นะครับ
โอเค
วอลเกิลครับ ฮิซุยครับ ยายันม่าครับ โอมาทาน่าครับ โออารุฮิ โอ้
โอ้ย
<laughs> ความสดใสของนาธาเนะนะฮะ
โอ้โหสดใสจริงๆ
ผมภาวนาว่าน่าจะเป็นการที่ดีที่สุดนะครับ
เด็กย่ายังไงก็เก่ง
ใช่ครับ
จากใบเนี้ยเก่งแน่นอนเพราะฉะนั้นใบเนี้ยได้มานะยอดเยี่ยม
อา บ้าที่สุดครับ เหลืออีก 2 ซองครับ <laughs>
เฮ้ยพอแล้วแหมได้ SR แล้วพอเถอะ
ไม่น่าออกทองแล้วครับเนี่ย ครั้งก่อนเราคงทำให้ฟลุกมากครับ <chuckles> เปล่าครับ เปล่าออกเลยครับ โยคุบาริสึครับ
เฮ้ยยังรอดผมยังรอด
จบ turn นี้นี่คือเข้า turn วินเลยใช่ไหม
ใช่เขาเดินผม
ฟิวเจอร์บอลครับ
พีเตอร์บอล
วอนเต้ครับ ฮิโนฮาราชิครับ ลาคุไลแล้ว ฟอยล์ครับ เคซีเลียครับ
รอด
บ้าจริง
มา กลับเข้า turn เราแล้วยันยันมากครับโคมาทันน่าโคอารุฮิ แล้วก็แบ็กฟูลครับยังไม่ได้สักที
เลจิสติลครับ อูโซกี้ครับ วาชิปอน อื้อฮือ เชมิน
เจวินผมคือซองสุดท้าย ผมอยากจะรู้ว่าผมจะปิดเกมได้ป่ะ
ครับ
บูทเหลือ 1ฟุตจิมารุฮิโนอาราชิใบนี้แหละเปิด
มัน
<laughs> ฟีเตอร์บอลเฮ้ยปิดเกมไม่ลงอ่ะ
ไปครับ ความสดใสของมาทาไน โอจอนโด จูริเน่ครับ เอาล่ะ ผมว่าผมน่าจะปิดได้หรือเปล่า ตอนนี้มีกี่ใบนะ มี 6 ใบเปล่า?
ผมมี1 2 3 4 5 6 7ครับแต่มีลุงใบหนึ่ง
อ้าว 7 นี่นะ ไคลิกี้ครับ <chuckles>
คาริกี้ 3 damage
โอ๊ย
บูทเหลือ1ผมเหลือ2
โอ้ โถ่เอ๊ย
<laughs> ผม
ใบเดียวเลย เพราะเดียนก้าเลยอะ
เพราะงี้ไงเพราะว่าผมเป็นดีอันก้าสีลุ้งมากกว่า1คะแนน
ครับ ครับ
เลือดผมเลยเหลือเยอะกว่า โอ้ KO ไม่ได้ครับแต่ว่าผมชนะถ้าหากว่าผมแพ้นี่อย่างที่บอกนะอับอายมากๆเลยนะฮะเพราะได้เปิดก่อนรัวๆนะครับโอเคฮะในสัปดาห์นี้ไม่เสมอแล้ว
ใช่ครับ
นะครับสัปดาห์นี้ผมชนะแต่ว่าตัดสินชัยชนะ turn สุดท้ายอีกแล้วโอ้โหต้องเรียกว่าดุเดือดเหมือนกัน
อื
นะผมรู้สึกว่าช่วงนี้
ม
Unbox Battle เราดุเดือดกันทุกสัปดาห์เลยขอบคุณฟ้าประทานจริงๆครับสีลุงฮะ
ฟ้าประทาน <laughs> ผมเองก็ฟ้าประทานครับ
ขอโชว์หน่อย
ไปลง SR ใบนี้เนี่ย
ลง SR ใบนี้นี่ถือว่าดีนะ
ใช่ครับ
ครับ โอเคครับก็ Unbox Battle ครับเจ้าแห่งกาลเวลาอันนี้ต้องเรียกว่ามาแบบเซอร์ไพรส์ นะครับนี่ก็คือทั้งหมดที่พวกเราเปิดได้นะครับกับ Unbox Battle นะครับไว้เจอกันรอบหน้าคิดว่าเดี๋ยวจะต้องมีการ Battle กันบ้างแล้วล่ะห่างหายกันไปนานเรายังไม่ได้
ครับ
Battle เพราะว่าหลังจากพระสุธามหายุทธนะครับเขามาเร็วมากยังไม่ทันจัด deck เลยนะเรา Unbox Battle กันก่อนวันนี้นะครับก็ผมชนะไปแบบฉิวเฉียดมากๆไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับสัปดาห์ต่อไปนะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับมีอะไรอยากจะคุยกับพวกเราคุยไปได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวจะลงไปอ่านไปตอบกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ครับวันนี้จากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ